ราศีเมถุน ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีเมถุน ในเดือนสิงหาคมปี 2566 ชาวราศีเมถุนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคม คำพยากรณ์นี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีเมถุนเท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ก็ถือว่าจะมีสิ่งดีๆนะคะ หลายอย่างเกิดขึ้นกับคุณ เพราะว่าในเดือนนี้ดวงดาวนะคะ ไปโคจรอยู่ในภพเรือนที่ดี ดาวพุธดาวประจำตัวของชาวราศีเมถุนนะคะ ก็ยังคงโยกนาลัคนาราศีเกิดนะคะ ร่วมกับดาวศุกร์ ก็ถือว่าดาวทั้งสองดวงนี้นะคะ จะส่งเสริมกัน ชาวราศีเมถุนคะช่วงนี้การพูดการจาของคุณนะคะ จะนำพาโชคลาภนำความสำเร็จมาให้คุณ พูดแล้วก็จะได้เงินได้ทองนะคะ แต่การที่ดาวพุธนะคะ ไปโคจรอยู่ในตำแหน่งสหัชชะนั้นนะคะ ก็แปลว่าเราอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับสังคม แล้วก็การเดินทางที่มากขึ้น ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนสหัชชะยังโคจรอยู่ในราศีกรกฎและมีมาตรฐานเป็นมหาจักร ก็ส่งผลในเรื่องของการเดินทางการเข้าสังคม การติดต่อการเจรจานะคะ ซึ่งจะนำพาสิ่งดีๆมาสู่ตัวคุณ แต่เดือนนี้นะคะก็ยังมีจุดเสียในดวงชะตาอยู่บ้างนะคะ นั่นก็คือดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนมรณะที่ยังโคจรถอยหลังแล้วก็เล็งมายังดาวพุธ ก็แปลว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยได้ง่าย หรืออาจจะมีความเครียดความวิตกกังวลเข้ามาเช่นกัน ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ จะมีดวงดาวที่จะส่งผลต่อชะตาชีวิตของคุณนะคะ ก็คือในวันที่ 18 สิงหาคม ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์นะคะ ในภพสหัชชะ จะมีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี ก็จะส่งผลให้ชาวราศีเมถุนนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางบ่อยมากขึ้น หรือว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ได้ไปพบเจอเพื่อนสังคมมากขึ้น จะมีโอกาสได้เจอเพื่อนฝูงใหม่ๆ ที่มีฐานะมีตำแหน่งที่สูงนะคะ เข้ามาให้คุณได้รู้จัก ก็ถือว่าจะส่งผลดีนะคะกับเราในอนาคต และในวันที่ 18 สิงหาคมเช่นกัน ดาวอังคารก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกันนะคะ ในภพพันธุ และจะมีมาตรฐานทางดวงดาวเป็นมหาจักรนะคะ คุณอาจจะมีปัญหาภายในครอบครัวภายในบ้าน แต่ว่าดาวอังคารเดิมของคุณเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะดาวแห่งโชคลาภความสำเร็จ คุณก็มีเกณฑ์จะมีโชคดีนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของบ้านรถที่ดิน ใครที่อยากจะมีบ้าน มีรถ มีสินทรัพย์เป็นของตัวเอง พอดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งนี้ก็จะนำพาให้คุณสมหวัง จะได้ในสิ่งที่คุณอยากได้มานาน และในวันที่ 27 สิงหาคมนะคะ ดาวศุกร์ก็จะถอยกลับเข้าสู่เรือนการเงินนะคะ และมีมาตรฐานทางดวงดาวเป็นราชาโชคอีกครั้ง ส่งผลในเรื่องของเงินทองนะคะ คุณจะมีสภาพคล่อง การเงินจะกลับมาอยู่ในจุดที่ดีขึ้น และดวงดาวก็จะส่งผลให้ชาวราศีเมถุน มีโอกาสที่จะได้รับลาภผลเก่าๆด้วย มาดูในด้านการงานกันนะคะ ดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนการงานนะคะ ยังโคจรอยู่ในราศีเมษนะคะ ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค ก็ถือว่าการงานอยู่ในทิศทางที่ดี หรือว่าถ้าใครนะคะที่อยากจะเปลี่ยนงานย้ายงานในช่วงนี้คุณก็สามารถที่จะได้งานตามที่ตั้งใจไว้ แต่ยังไงก็ตามนะคะ ชาวราศีเมถุน คุณยังมีดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพุธนะคะ ดาวทั้งสองดวงนี้จะไปโคจรร่วมกันอยู่ภายใต้สหัชชะ ส่งผลให้คุณโดดเด่นนะคะ เกี่ยวกับงานที่ต้องไปติดต่อกับผู้คน รวมไปถึงอาจจะต้องมีการเดินทางบ่อยขึ้น และข้อดีในเดือนนี้นะคะ คุณจะมีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือคุณมากขึ้น ส่วนคนค้าขายคนที่ทำธุรกิจนะคะ ดาวพุธดาวศุกร์โคจรมีมาตรฐานที่โดดเด่นนะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่งานจะสร้างเงิน คุณจะหยิบจับทำอะไรช่วงนี้ก็เป็นเงินเป็นทอง ดังนั้นหากคุณมีความคิดอยากจะทำอะไรก็ตามในช่วงนี้ก็ขอให้รีบลงมือทำได้เลย เพราะว่าทำแล้วมันจะมีรายได้มีผลตอบแทนเข้ามาค่อนข้างมาก มาดูในด้านการเงินและโชคลาภนะคะ ช่วงต้นเดือนกลางเดือนสิงหาคมนะคะ ดาวอาทิตย์ยังโคจรเป็นมหาจักรนะคะ อยู่ในภพการเงิน และพอช่วงปลายเดือนดาวศุกร์ก็จะย้ายกลับไปเป็นราชาโชคในเรือนการเงินอีก ก็ส่งผลในเรื่องของการหารายได้นะคะ ของชาวราศีเมถุน ถ้าคุณยิ่งขยันนะคะ ก็ยิ่งหาเงินได้มาก และคุณก็จะโดดเด่นในเรื่องของการหารายได้ใหม่ๆเข้ามา หลายคนก็มีเกณฑ์นะคะ จะได้โชคก้อนใหญ่ได้เงินก้อนโต และที่สำคัญนะคะ เดือนนี้คุณยังมีดาวพระเกตุที่ยังโคจรอยู่ในเรือนการเงินของคุณไปตลอดทั้งเดือน ก็ถือว่าคุณมีเกณฑ์นะคะ จะได้โชคได้ลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือบางทีก็จะมีกัลยาณมิตรนะคะ เข้ามาคอยช่วยเหลือคุณ บางครั้งอาจจะมีปาฏิหาริย์ทางการเงินเข้ามา ทำให้คุณสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านความยากลำบากไปได้ มาดูในด้านความรักกันนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุน ดาวศุกร์ดาวตัวแทนความรักนะคะ โคจรเป็นสามแก่ลัคนา คุณก็จะมีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็นนะคะ หลายคนจะมีโชคดีเกี่ยวกับความรักเข้ามา หรืออาจจะได้โชคได้ลาภจากเพศตรงข้ามก็ได้ ส่วนคู่ไหนนะคะที่เคยทะเลาะกันมาก่อนหน้านะคะ ก็ขอให้ใช้ช่วงเวลานี้ปรับความเข้าใจกัน ส่วนคนที่ยังโสดก็มีโอกาสจะพบรักในรูปแบบของเพื่อนนะคะ หรืออาจจะมีคนแนะนำให้คุณรู้จักกันก็ได้ จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมถุน ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ